สวัสดีครับสวัสดีครับ ร้ายสาระมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ได้ยินเสียงฝนหน่อยนะฮะเผลอๆจะได้ยินเสียงไก่ด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวมาชมเหรียญอะไรนะ งานฉลองสมณศักดิ์นะครับพระครูเกษมสิกขการนะครับ วัดท่าช้างเหนือนะครับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ อืมผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเออใครรู้จักบ้างคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ประวัติคร่าวๆให้ ให้รับทราบข้อมูลหน่อยนะครับ แต่ว่าที่นำมา อ่าทำคลิปเนี่ยก็เพราะว่ามาให้แบบเขาเรียกอะไรทำให้ อ่าให้ชมนะฮะ <laughs> ไม่มีพระจะลงแล้วนะฮะก็หาอะไรที่ไม่ค่อยมีข้อมูลมาลงเล่นๆ อ่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเล่าสู่กันฟังนะครับผม อันนี้นะครับเหรียญนี้นะฮะไม่ธรรมดานะครับ จัดสร้าง อ่าจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับพศก็ ลึกใช้ได้อยู่นะครับอืมเหรียญเป็นเหรียญที่เขาเรียกอะไร ดูง่ายแท้ดูง่ายคือคนยังไม่นิยมนะฮะอาจจะนิยมในพื้นที่ นะครับอาจจะหนึ่งอาจจะนิยมในพื้นที่สองอาจจะสร้างน้อย พอสร้างน้อยนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรไม่ได้เกิดการหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องเท่าไหร่คนก็เลยไม่รู้จัก นะฮะก็เลยไม่มีใครสนใจแล้วก็ ทำประวัติหรืออะไรยังไง <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็เกิดไม่ทันนะครับแต่ว่าเห็นเหรียญว่าเก่าดี นะครับเห็นเหรียญเก่าดี ก็เลย เช่าบูชามาเก็บไว้นะครับเห็นเป็นเหรียญสวยนะครับก็เลยนำมา ทำคลิปนะครับแต่ว่าไม่มีข้อมูลนะครับถามว่าเหรียญเก๊ไหมก็คงไม่เก๊หรอกครับเพราะว่า เหรียญยังไม่ได้มีราคาเช็คข้อมูลใน เช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไม่มีประวัติบอกแต่เพียงท่านว่าท่านเป็นท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้นะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัด ท่าช้างเหนือนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญเขาเรียกรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เหรียญก็สวยๆก็น่าจะไม่เกินสามร้อยนะครับน่าจะไม่เกินสามร้อย หลักร้อยนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเหรียญก็เป็น หลักร้อยอยู่ นะครับ อ่ายังไม่ได้ อ่าหลายตังถึงพศลึกแต่ก็ยังอยู่หลักร้อยอยู่ นะครับอืมส่วนของไม่แท้นะครับของเก๊ก็ยังไม่มีนะครับของเก๊ยังไม่มี นะครับอันนี้เก็บมาเพื่อเขาเรียกอะไร มาเป็นเขาเรียกอะไรมาฝึกดูเออมาเป็นเขาเรียกอะไรมาเอาเหรียญแท้มาไว้เผื่อมาเทียบเหรียญกับอ่ะเขาเรียกอะไรพระเกจิอื่นที่อยู่ในยุคเดียวกันนะฮะ เออเก็บถึงจะเป็นเหรียญแบบไม่นิยมแต่เป็นเหรียญแท้ก็เก็บนะครับก็เก็บไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าราคาไม่แพง นะครับปีนี้คนอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับในวันนี้คนอาจจะไม่เล่นหรือคนอาจจะไม่กล่าวถึงอาจจะยังไม่มีการหมุนเวียนอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมแต่ว่า ก็ไม่แน่นะครับในอีกหลายๆปีข้างหน้าก็อาจจะได้รับความนิยมหรืออาจจะได้รับการกล่าวถึงก็ได้ นะครับผมก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน <laughs> พูดง่ายๆก็คือเก็บเผื่อไว้ก่อนนั่นแหละฮะนะครับเก็บเผื่อไว้ก่อนนะครับลักษณะเห็นไหมฮะ ยันนะครับเห็นไหมฮะยันคมยังเป็นสันยังเป็น อะไรอยู่นะครับนี่ใบหน้านะครับใบหน้าหูหน้าตา พิมพ์ทรงนะฮะเห็นไหมฮะ พิมพ์ทรง นะครับยันนี่เอ๊ยยันคล้ายๆหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงอ่ะ เอออันนี้ใช่หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงไหมท่านเคยมาอยู่วัดอะไรวัดท่าช้างเหนือไหมเนี่ย ใช่ไหม องค์เดียวกันกับเอ๊ะหลวงพ่อยงยุทธท่านมีนามว่ายังไงนะ นะครับแต่ว่าใช้เนี่ยเขาเรียกว่ายันณพรชัยคล้ายๆยันณพรชัยของหลวงพ่อ อ่าคล้ายๆยันณพรชัยของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงชลบุรีอ่ะ เออนี่นี่เขาเรียกเหมือนยันณพรชัยไหม เออนะฮะถ้าจะผมจำไม่ผิดนะ นี่ นะครับดูลักษณะเหรียญแท้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับอืมแท้อยู่นะ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะเหรียญแท้ขอบนะครับ อ่าขอบเป็นลักษณะอย่างนี้ สภาพเหรียญก็อาจจะสึกมาบ้างนะครับ เหรียญเนี่ยน่าจะถูกการแขวนมานะครับแขวนมาด้วยแหละนะครับ ถ้าเป็นภาษาที่เขาพูดกันก็ผ่านการใช้ นะครับแต่ว่าภาษา ที่เราจะเรียกให้ถูกต้องก็แขวนบูชามานั่นแหละนะครับงานนะครับเห็นไหมตัวอักษร นะครับงานฉลองสมณศักดิ์นะครับพระครูเกษม สิกขจารย์ เออสิกขการเออ พระครูเกษมสิกขสิกขการนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นยันโอ้ดูออกแบบยันก็ได้สวยดูเป็นขลังๆยังไงไม่รู้นี่ เออวัดท่าช้างเหนือ นะครับวัดช้างท่าช้างเหนือเสาให้ สระบุรีนะครับเออดูเป็นขลังๆเหมือนกันนะนี่ หูเจาะ เออนี่หูเจาะลักษณะหูเจาะเป็นยังไงนะเกลียวเชือก ให้ดู อ่าเขาเรียกอะไร ดูเพื่อนะครับดูเพื่อ อ่า เพื่อจดจำนะครับ วันนี้ก็อาจจะ ไม่มีเก๊นะวันนั้นข้างหน้านะครับอาจจะมีเก๊ก็ได้ นะครับผมเอออาจจะมีเก๊ก็ได้ นะครับอ่ะเห็นไหมฮะ นะครับเอ๊ะรถวิ่งบ่อยจังเวลาเราทำคลิปนี่ <laughs> รถจะวิ่งบ่อยๆเวลาไม่ทำเงียบจัง <laughs> นี่นะฮะยันคมกริบเลย อ่ นะครับตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนี่นะครับตามที่อ่านมาไม่เขาไม่ได้บอกอะไรเขาบอกเป็นเหรียญที่สร้างน้อย นะครับเขาบอกเป็นเหรียญที่สร้างน้อยหายากนะครับแล้วก็ข้อมูลไม่รู้ว่าเขาจะเขียนไว้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหรียญส่วนมากเนี่ยเหรียญประเภทนี้ อาจะอยู่ในมือของจะอยู่ในการครอบครองของนักการเมืองในพื้นที่มากกว่าเขาว่าอย่างนั้นนะข้อมูลเขาบอกแค่นี้เลยนะฮะข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาบอกแค่นี้เลยเออส่วนมากก็อยู่ในนักการเมืองชอบอะไรอย่างเงี้ย นะครับท่านก็คงจะ มีเก่งเรื่องพุทธอาคมเหมือนกันแหละนะครับแต่ประวัติก็ยังไม่มีใครทำนะครับก็อาจจะไม่คนอาจจะไม่รู้จักในที่ในในในกว้างขวางในเอ่อในในเอ่อเขาเรียกในในในความกว้างขวาง นะครับก็เลย อ่าทำให้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้มีข้อมูลต้องเป็นคนในพื้นที่นะฮะเอาใครเป็นคนในพื้นที่ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคอมเมนต์นะครับบอกเล่าเรื่องราวคร่าวๆหน่อยว่าท่าน อ่าเป็นศิษย์นะครับเป็นศิษย์สืบสายพุทธคมมาจากสายไหนมาจาก อาอาจารย์ท่านใดนะครับเกจิเขาเรียกว่าสืบสายพุทธคมเนี่ยหรือพุทธธรรมเนี่ยนะครับจาก ครูบาอาจารย์สายไหนนะครับผมผม <laughs> ไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าเก็บเลยเออแต่ว่าเก็บเออแล้วเก็บทำมาทำไมนะก็ว่าอายุเหรียญเนี่ยใช้ได้นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับแล้วก็ลักษณะแล้วก็เป็นเหรียญแท้นะครับแล้วก็เช่ามาในในราคาไม่แพงนะครับในราคาไม่แพงนะครับ ดูสวยดี นะครับก็วันนี้คนอาจจะไม่ได้กล่าวถึงแต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่นะครับสำหรับเหรียญ พระครูเกษมสิกขการนะครับผมสิกขการนะครับผมสระบุรีปีสองห้าหนึ่งสามนะครับของเก๊นะครับไม่รู้ว่ามีหรือยังนะครับตามที่ดูดูก็ ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีมันยังไม่เห็นมีนะครับแล้วก็ราคาก็ยังยังไม่แพง นะครับเหรียญก็ไม่ได้ว่าจะเจอได้ทั่วไปนะครับเหรียญนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีทั่วไปนะครับเหรียญก็ไม่ได้เจอผมก็เพิ่งเจอเหมือนกัน เออแต่ถ้านั้นมันต้องเจอเยอะสิใช่ไหมต้องเจอรุ่นอื่นด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีไม่ได้เจอนะฮะเหรียญรุ่นนี้ก็ไม่ได้เจอเยอะ นะครับหรืออะไรยังไงใครมีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติการสร้างยังไงนะครับเพราะว่าดูใน อินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็มีแต่เออโพสต์ขายอย่างเดียว <laughs> แล้วก็บอกว่าหายากสร้างน้อยนะครับเออเขาโฆษณาว่า หายากสร้างน้อยแล้วก็ส่วนมากก็อยู่ในมือนักการเมืองเขาก็พูดแค่นี้เองส่วนในเรื่องการประวัติของท่านแล้วการสืบทอดพุทธาคมนี่ก็ไม่มีรู้แต่ว่าท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัด อ่า ท่าช้างเหนือนั่นแหละนะครับผม อ่ะ นะครับดูแล้วนะครับ ใครนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เออใครคิดมีความคิดเห็นมีความเห็นอะไรบ้างก็คอมเมนต์นะครับ เอ้าวันนี้ก็คลิปเบาๆนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับคลิปก็ไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวอะไรเพราะผมก็ได้มานานแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าสืบค้นข้อมูลไม่เจอพยายามค้นข้อมูลอยู่แต่ก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรมากมายนะครับรู้แต่ว่าท่านก็เป็นอ่าเคยเป็นอดีตนะครับของอ่า เจ้าอาวาสของวัดท่าช้างเหนือนะครับ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ประวัติอีกอข้อมูลอีกนิดหน่อยก็บอกว่าเหรียญสร้างน้อยแล้วก็อยู่ในมือของนักการเมืองเขาก็บอกแค่นี้ <laughs> นะเอาเราก็รับข้อมูลกันมาแค่นี้เนาะเอาใครมีก็ทำอ่าก็เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อว่า เผื่อว่าวันนี้คนอาจจะไม่นิยมแต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่นะถ้ามีคนทำประวัติหรือเหรียญของท่านเริ่มมีประสบการณ์เยอะแยะนะครับเริ่มมีประสบการณ์เยอะแล้วถ้าเป็นเหรียญสร้างน้อยเนี่ย เหรียญสร้างน้อยแล้วมีประสบการณ์เนี่ยนะฮะวันข้างหน้าก็อาจจะราคาก็อาจจะขยับขึ้นเป็นหลายเท่าตัวก็ได้นะครับผมเพราะว่าลักษณะการวางวางยันนะฮะเออลักษณะการวางยันนะฮะดูเป็นขลังๆไงไม่รู้นี่ นะเออนะการลักษณะการวางยันนะครับ นี่เห็นไหมนี่ นี่วางยันนี่ยันสองข้างเนี่ยมันยันเหมือนยันณพรชัยหลวงพ่อยงยุทธหรือจะ ลักษณะเหมือนนั่งอย่างเงี้ยเหมือนเหรียญหลวงพ่อยงยุทธรุ่นแรกเลย <laughs> หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาแม่แดงอ่ะรุ่นแรกอ่ะเออถ้าเป็นหน้าเหมือนนะหน้าก็คล้ายๆหลวงพ่อยงยุทธด้วยดิ นะฮะนี่เห็นไหม ผมว่าก็คล้ายหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาแม่แดงเหมือนกันนะท่านได้มาวัดท่าช้างเหนือไหมเนี่ยนะฮะนี่ แล้วก็ยันนี่คล้ายๆเลย เนี่ยยันณพรชัยเนี่ย คล้ายๆยันหลวงพ่อยงยุทธเลย นะฮะนี่ ถ้าเป็นของหลวงพ่อยงยุทธเขาจะเรียกว่ายันณพรชัยหลวงพ่อยงยุทธก็เก่งนะครับเก่งนะครับ หลวงพ่อยงยุทธก็ก็เรียกในสรีระสังขารไอ้ เก็บไว้เป็นปางยืนเออเรียกองค์เดียวในประเทศไทยนะครับแล้วก็วัตถุมงคลท่านก็ มีประสบการณ์เยอะนะครับผมอ่า อันนี้ปีสองห้าสิบสามเออสองห้าหนึ่งสามนะครับเออดูคล้ายเหมือนกันนะเห็นไหมฮะ ผิวเก่าดูใช้ได้เลยนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับก็ถือว่า เป็นเหรียญที่ราคาเบาเหมาะสำหรับใครที่เขาเรียกอะไรงบน้อย นะครับงบน้อยแล้วก็เก็บ ไว้สะสมไว้นะครับเอาไว้แบบขึ้นคอพึ่งพุทธคุณก็ได้นะครับมีพุทธคุณแน่นอนนะครับดูเป็นขลังๆนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงก็ไปเลี่ยมพลาสติกไว้แขวนคอให้เด็กก็ได้นะครับแขวนคอให้เด็กก็ได้หรือแขวนติดหน้ารถเออหน้ารถหน้าเรือก็ ก็ดีเหมือนกันหรือจะเก็บไว้สะสมไว้เป็นของเก่าเออของเก่าเป็นวัตถุมงคลของเก่าของโบราณก็ได้นะครับผม อืมดูไม่ขี้เหร่นะ เออดูลักษณะยันการวางยันการ การทำพิมพ์แกะบล็อกก็ดูแบบเออดูน่าสะสมดี นะครับดูดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยอ่านะครับ นะครับอ้าวโอเคนะครับผมสำหรับ อ่ะไก่มันขันไล่แล้ว <laughs> นะเอาสำหรับรายการไร้สาระนะก็ชมพระเก่าพระใหม่นะครับพระทั่วทิพย์ทั่วแดนชมสลับกันไปนะครับผมวันนี้เบาๆหน่อยนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ